คือเราต้องยอมรับว่าคดีของคุณทักษิณเป็นคดีที่ไม่ตรงไปตรงมา ตั้งแต่วันที่มาถึงเนี่ยโอ้โหทักทายคน แต่กลางคืนมาป่วยหนัก มันก็ไม่ตรงไปตรงมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในขั้นตอนต่างๆนะต้องยอมรับว่าทุกอย่างนะมันมีข้อกำหนดโดยเฉพาะมาตรา 36 ของพรบราชทัณฑ์คือคุณต้องทำทุกอย่างให้ครบตามพื้นที่จริงที่กำหนด ไม่ใช่ว่าเอาใครมาพูดเอาคุณวิญญัติมาพูด
อืม
แต่ผมก็ดีใจมากนะแม้คุณวิญญัติพยายามที่จะพูดแต่ศาลท่านไม่ให้พูดต่อเพราะศาลท่านจะไต่สวนเอง
อืม ค่ะ
แต่ผมก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าถ้ายังไงแล้วแต่ผมก็หวังว่าศาลท่านจะขอเอกสาร
ค่ะ อืม
นี่คือรูปต่างๆเหล่านั้นน่ะหรือใบรอท101มาดูรูปต่างๆมาดูอย่างน้อยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานว่าเขาได้ไปทำการลงทะเบียนไปถ่ายรูปในพื้นที่ในแดนของนักโทษจริงๆไม่ใช่มากล่าวลอยๆอย่างนี้เพราะการกล่าวลอยๆอย่างนี้ก็เหมือนกับที่มีคนบอกว่าอ้างถึงท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีก็บอกว่าเห็นเข้าไปในเรือนจำเข้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
ผมคุยกับคุณระบุจตุพรเลยเพราะว่าเขาเคยอยู่ในเรือนจำนะเขาบอกรู้ไหมประตูนั้นเวลาเดินเข้าไปแล้วมันเลี้ยวขึ้นไปห้องผบ.เรือนจำได้
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วเลี้ยวขึ้นไปห้องผบ.เรือนจำหรือเปล่าในค่ำวันนั้น
อืมอืม
หรือว่าจะเดินเข้าไปในผู้ถูกคุมขังเหมือนคนอื่นงั้นสิ่งเหล่านี้นะสุดท้ายแล้วเราพูดในเชิงหลักการผมต้องย้ำนะพูดในเชิงหลักการว่าเราสามารถขอหลักฐานจากราชทัณฑ์เพราะพวกเราขอไม่ได้ไปพิสูจน์ในชั้นศาลได้ว่าหลักฐานต่างๆเหล่านี้คุณเอามาโชว์เลยรูปต่างๆที่ถอดเสื้อครึ่งตัวเอามาโชว์ให้ศาลได้เห็นเพราะผมเชื่อศาลก็จะไต่สวนเพราะว่าศาลก็จะต้องดูองค์ประกอบว่าการที่คุณเป็นนักโทษหรือไม่นอกจากลงทะเบียนแล้วตัวคุณต้องเป็นอยู่ข้างในด้วยนะ
อืม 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 อ่า
ไม่ใช่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนั่งอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้อีกเพราะมันต้องครบองค์ประกอบของมันนี่คือสิ่งที่ซึ่งผมก็ดีใจที่ศาลท่านจะไต่สวนตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ